สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกับรายการลาวก้าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนอง channel จานส้ม IPM ช่อง226 tv ก้องชาวระนองนะครับตั้งแต่เวลาตี 8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ค่ะออกอากาศซ้ำนะคะช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3ค่ะ
และก็สรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์แบบนี้เลยครับ
ค่ะ
นะครับในเวลาเดียวกันซึ่งเราจะพาท่านออกมานอกสถานที่ซึ่งในวันนี้อาทิตย์นี้เราก็พามาที่ร้านป้อปอง
ค่ะ
สมบูรณ์นะครับริมถนนเพชรเกษมเยื้องกับร้านอาหารสมบูรณ์โภชนานะครับต้องขอขอบพระคุณคุณโอวัตเอี่ยมสุพลเจ้าของร้านอาหารป้อปองสมบูรณ์
ค่ะ
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับทีมงานระนอง Channel นะครับได้มาบันทึกเทปรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในอาทิตย์นี้นะครับ
Channel ค่ะ
มาถึงเรื่องของข่าวคราวแรกเป็นเรื่องของการจัดงานวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับโดยข้าราชการทหารตำรวจองค์กรภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องประชาชนประสบนิกรชาวระนองกับร่วมงานพระราชพิธีวันคล้ายวันพระราชสมวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ โดยในวันที่ 25 เมษายน 2556 กับที่โรงยิมเนเซียม องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็ได้เป็นพิธีในพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยมีข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็เหล่ากาชาดจังหวัดระนององค์กรภาคเอกชนและก็ประชาชนชาวจังหวัดระนองทุกหมู่เหล่าได้พร้อมกันในการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงมีต่อชาติไทยจึงพร้อมกันแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีกระทำพิธีราชสักการะและก็ถวายราชสดุดีเพื่อเทิดพระเกียรติพระวีรกรรมบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชให้สถิตมั่นอยู่ในดวงใจของชาวไทยตลอดไป โดยผู้ว่าราชการจังหวัดระนองกับได้อัญเชิญผ่านพุ่มดอกไม้สดเพื่อเป็นการถวายราชสักการะและต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากนั้นจุดเครื่องทองน้อยถวายความเคารพพร้อมก้าวคำราชสดุดีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พระองค์ทรงได้รับชัยชนะจากศัตรูหลายครั้งโดยพระปรีชาสามารถในทางการรบทรงตรากตรำพระวรกายในการทำศึกสงครามตลอดพระชนชีพของพระองค์นับตั้งแต่ 16 จันทราทรงขับไล่กองทัพพญาจีนจันตุพุทธศักราช 2124 ยกกองทัพตีเมืองข้างที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงจนได้รับชัยชนะอย่างง่ายดาย จนถึงปีพุทธศักราช 2127 กับทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแคร่งวัดตั้งแต่วันนี้กรุงศรีอยุธยาขาดทางไมตรีกับกรุงหงสาวดีไม่ได้เป็นมิตรดังแต่ก่อนต่อไป ต่อมาในวันที่ 18 มกราคม 2135 กับพระนเรศวรก็ได้ทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาทรงได้รับชัยชนะทำให้พระบรมเดชานุภาพเผยแพร่ไปซ่านไปทั่วปัตตภีแล้วก็ทำศึกสงครามต่อเนื่องหลายครั้งจนชนะพม่าอย่างเด็ดขาดในสมัยนั้น ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความรักนะครับด้วยหลักทศพิธราชธรรมประชาชนอยู่ดีมีสุข สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับทรงเสด็จสวรรคตเนื่องจากทรงพระประชวร ในขณะที่ยกทัพไปทำศึกที่เมืองห้างล่วงปีมะเส็งพุทธศักราช 2148 เดือน 6 ขึ้น 8 ค่ำซึ่งในขณะนั้นพระชนมายุ 50 พรรษาอยู่ในราชสมบัติ 15 ปีนะครับแม้ว่าพระองค์จะเสด็จสวรรคตมานานกว่า 408 ปีแล้วก็ตามแต่ไปยังเป็นสีเคารพรักของประชาชนชาวไทย
วันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เหล่ากาชาดจังหวัด องค์กรภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดระนอง ได้พร้อมใจน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีต่อชาติไทย จึงได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที กระทำพิธีถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดี เพื่อเทิดพระเกียรติพระวีรกรรม และบำเพ็ญกุศลถวายแด่พระองค์
รัฐบาลไทยโดยคณะรัฐมนตรีกับได้มีมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2548 กำหนดในทุกวันที่ 25 เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และก็ให้ภาครัฐประกอบรัฐพิธีเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเชื้อชูพระเกียรติคุณพระปรีชาสามารถที่เหลืองลือปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ตราบเท่าจนทุกวันนี้อีกทั้งทรงกอบกู้เอกราชและก็ทรงสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชาติไทยมานานซึ่งนำมาซึ่งความสุขกลายเป็นภาพลักษณ์ของความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวความสามัคคีเสียสละให้อนุชนรุ่นหลังได้รำลึกตราบเท่าจนวันนี้นะครับนั่นคือวีรกรรมขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
ซึ่งได้กระทำศึกมาหลายครั้ง
อืม
ในการกอบกู้ชาติไทยนะครับทรงรักษาอธิปไตยรักษาเอกราชของชาติไทยไว้ให้ลูกๆหลานๆเล่นล้นในปัจจุบันได้อยู่ก็ยังมีความสุขนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ช่วยกันดูแลรักษาบ้านเมืองนะครับเท่าที่พวกเราจะช่วยกันได้นะครับจงเป็นคนที่มีความรักต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ลำลึกถึงพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์บรรพบุรุษทุกคน
ค่ะ อืม ใช่ อืม
ที่ช่วยกันดูแลชาติของเรามาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ต้องทำคุณความดีทดแทนแผ่นดินด้วย
นะครับ ครับ
ค่ะ
นะครับใครคนไหนที่คิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับก็ค่อยบันเลยว่ากันง่ายๆนะครับ
นะ ใช่ค่ะ มาดูเรื่องต่อไปกันบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เป็นการมอบบ้านลาวในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่25นะคะซึ่งก็ได้
ครับ ครับได้ทำโครงการมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้
โครงการวะ
ในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันของกองทัพบกซึ่งก็มีโครงการมอบ8หลังด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมอบไปแล้ว4หลังนี้เป็นหลังที่5ที่ได้มอบให้กับอดีตทหารพรานผู้พิการจากการสู้รบ
ค่ะ
นะครับในพื้นที่ของอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับ
ค่ะโดยมอบกันเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะคะเวลา 14:30 น.พันเอกอุทิศอนันตนานนท์นะคะรองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีค่ะก็ได้เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสและก็ผู้ยากไร้ตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะโดยมีร้อยโทสมบัติทองจันทร์ฝ่ายกิจการพลเรือนกล่าวรายงานพร้อมกับได้รับเกียรติจากพันเอกธิติพงศ์กินอินวาซาผบ.ร.25 พันซ่องนายสมกิจเสวกวัชรีในอำเภอกะเปอร์พร้อมด้วยสมาชิกเครือข่ายภาคประชาชนเฝ้าระวังเหตุแล้วก็ชุดชกร25ส่วนราชการภาคเอกชนและก็ผู้นำท้องถิ่นได้รวมกันส่งมอบบ้านให้กับนายสุรพลรัชนิพลอายุ
ครับ ครับ
55 ปีซึ่งก็อยู่บ้านเลขที่116 หมู่ 4 ตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะ ตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะซึ่งการจัดการสร้างบ้านจำนวนมี8หลังแล้วก็เสร็จไปแล้วซี่นะคะอย่างที่คุณสรายุทธบอกแล้วก็ได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างรวมทั้งเงินทุนเนี่ยจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่
ครับ ครับ พี่น้องประชาชน
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 เพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ ด้วยปัจจุบันประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนในความรับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารราบที่ 25 ยังขาดคุณภาพชีวิตที่ดีในการดำรงชีวิต เนื่องจากปัญหาความยากจน การดูแลของภาครัฐยังไม่ทั่วถึง หรือบางครอบครัวอาจจะยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ภาครัฐกำหนด ดังนั้นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในด้านการช่วยเหลือประชาชน จึงได้จัดทำโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน เพื่อเข้าดำเนินการและให้ความช่วยเหลือ วัตถุประสงค์ของโครงการครับ ก็เพื่อให้ประชาชน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง
พันเอกอุทิศอนันตนานนท์ค่ะรองผบ.หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ได้บอกว่าทหารเนี่ยได้มอบบ้านตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันหลังนี้เป็นหลังที่ 5 ให้กับผู้ยากจนนะคะหลังนี้ก็มอบให้กับนายสุรพลรัชนิพนธ์นะคะซึ่งก็
เป็นอดีตทหารพราน
เป็นอดีตทหารพรานแล้วก็
แล้วก็มีการความพิการจากการสู้รบมา
อยู่ในกระต๊อบเนี่ย
ครับ
เล็กๆ8 คนนะครอบครัวนี้8 คนอยู่ในกระต๊อบนะคะแล้วก็เป็นรั้วของชั้นมาก็ในอดีตเมื่อที่คุณสรายุทธบอกนะคะก็เลยต้องมีการเร่งสร้างให้เสร็จภายในเวลาแค่10
นะครับน่าสงสาร ครับ ครับ
กว่าวันก็เสร็จเรียบร้อย
เพราะว่าฝนก็ตกแล้ว
นั่นไง
นะครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วถ้าหากว่ายังชักช้าอยู่นะครับก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ยากไร้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบางครั้งบางคราวนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยบางส่วนก็ยังขาดโอกาสในส่วนนี้
อืม อืม
นะครับ
ยังว่าสั่ง
รู้ไหมรู้น้องไหม ตรงนี้
นี่มันล็อกเลย อย่าล็อกอย่าล็อก
เป็นนานยังนี้
20 ปีครับ
ปีแรก นี่อยู่กัน อยู่กันกี่คนนะ
8 คน
8 คน โอ้มีใครบ้าง
มีลูกอาสี่คน แล้วก็ล้าน
อ๋อครับ
คนหนึ่ง
อันนี้แฟน
แล้วก็ผมแฟนคนต้องคน
ครับ แล้วตอนนี้ทหารกับหน่วยเฝ้าระวังเหตุภาคประชาชนนะเข้ามาช่วยเหลือนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีใจจะทุก
<laughs> ปี25นี่เป็นทหารพรานอยู่ที่สุราษฎร์
ครับเป็นน้องแต่ว่าประหยัดวิสุราช
โอ้ครับ
ของมันนะ252นี่มัน25
อยู่หน่วยไหนนะ
มันจะของเรา
หน่วยกอง
อยู่ กองร้อยเจ็ด
โอ้7
กรมทหารพรานที่45สุราษฎร์ธานี
ครับครับ ครับโอเคขอบคุณมากเลย
ไม่ได้เข้า
นะ เราได้ก่อสร้างไปแล้วจำนวนเท่าไหร่ที่เหลืออีกจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ เอาข้อมูลหมู่บ้านนั้นนะข้อมูลบ้าน นะให้กับ ทางพัฒนาสังคมไปแล้ว แล้วก็แต่ว่าที่เราทำไปเรื่อยๆก็จะมีเหมือนว่าคนที่รู้ข่าว
เป็นบ้านหลังที่ 5 ของโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25
1 2
คนไทยไม่ทิ้งกันของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 กองทัพ 14ก็ได้ไปบัตร ตาม ที่ผู้บัญชาได้สั่งการก็คือผบ.ทบ.ได้สั่งการ นะก็หลังจากนั้น ทางในส่วนของฉก.125นะก็ได้มาร่วมหารือ กับสมาชิก นะเครือข่าย นะผู้ ให้การสนับสนุนทั้งหลายนะในระนองนะผู้ที่มีศักยภาพในการบริจาค นะครับนะที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือในระนองนะโรงไม้เนี่ย ถือว่าการสร้างแต่ละหลังเนี่ยไม้เนี่ยใช้จำนวนพอประมาณแต่เยอะพอประมาณก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสมาชิกโรงไม้ก็หมุนเวียนกันไป นะก็หลังจากที่ทางหน่วยธุรกิจกรมทหารราบที่ 5ได้ทำการสำรวจนะข้อมูล นะผู้ที่ ยากไร้ นะอาจจะมีบ้าน นะ ทรุดโทรมบ้างถ้าพออยู่ได้นะเราก็จะทำการซ่อมให้ ถ้า ใครที่ บ้านอาจจะ ไม่มั่นคง นะครับไม่น่าอยู่อาศัยก็ จะทำการก่อสร้างให้
ครับนิ่งครับ นิ่งครับนิ่งครับ พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะส่วนอีก
นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่หน่วยงาน
3หลังจะเสร็จหมดเลยเดี๋ยวค่อยมาเล่าฟังเล่า
เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบกัน
ค่ะ
นะครับมาถึงเรื่องของบรรยากาศในการเลือกตั้งสมาชิก วุฒิสภาจังหวัดระนองซึ่งเป็นการเลือกตั้งซ่อม
ค่ะ
นะครับแทนท่านอาจารย์พลพจน์กังวานอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองที่ถึงแก่อนิจกรรม
ผล ค่ะ
นะครับโดยการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นการเลือกตั้งซ่อมซึ่งจะได้มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา
ค่ะก็จะนำบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อม
ครับ
มาได้รับชมกันอีกครั้งนะคะซึ่งโดยภาพรวมเราต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะ
เงียบเหงาวังเวง
มีผู้ใช้สิทธิ์ไม่ถึง 50%
ครับ เพราะว่าการประชาสัมพันธ์นะครับเราไปไม่ทั่วถึงเพราะว่าเวลามันน้อย
ค่ะ เวลา30 วันเอง
นะครับมีเวลาแค่30 วันซึ่งหลายๆคนพี่น้องประชาชนก็บอกว่าไม่รู้เลย
นั่นนะว่าเขาเลือกอะไรกัน
ว่าเขาประกาศรับสมัครสว
เขาเลือกอะไรกันบ้าง
เขาเหลือเขาเรียกกันมั่งและก็ต้องไปจ่ายชิดผันในผันในนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าว่าเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนที่จะต้องรับรู้รับทราบนะครับการประชาสัมพันธ์เราก็ประชาสัมพันธ์ทางระนอง channel เราเองทาง tv ทางวิทยุชุมชนทางวิทยุลักต่างๆรวมถึง
รถแห่
รถแห่
ไป
การติดป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ตามสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งก็มีการประชาสัมพันธ์ไปล่วงหน้าแล้ว
นั่นนะ
นะครับแต่ว่าบางครั้งบางคราวขาดความเสียใจจากพี่น้องประชาชนหรือว่าบางคนอาจจะว่าเบื่อเลย
ค่ะ นั่นบางทีทำแต่งานไม่ได้ทันได้สังเกต
นะครับไม่ทันได้สังเกตนะครับ
นะคะ สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสวนะคะเมื่อวันที่21
ครับ
เมษาที่ผ่านมานะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาเพราะว่ามีการเปิดที่ไปตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงบ่าย3โมงนะคะก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางไปลงคะแนนเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องแต่ว่าค่อนข้างจะบางตาค่ะพลตำรวจตรีปริญญาขวัญยืนค่ะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระนองนะคะก็ได้บอกว่าสำหรับการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นการจัดการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างเนื่องมาจากว่านายพรพจน์กังวานสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองท่านเดิมก็ได้เสียชีวิตลงไปเมื่อวันที่
เมษายน ครับ
27 มีนาคมที่ผ่านมาโดยทางกกต.เองก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะในการจัดการเลือกตั้งอย่างเต็มที่แล้วก็จัดประชาสัมพันธ์ในทุกช่องอย่างเต็มที่แต่เนื่องจากว่าเวลาในกระชั้นชิดก็ต้องยอมรับถึงประสิทธิภาพในการประชาสัมพันธ์รวมไปถึงการแนะนำตัวของผู้สมัครอาจจะไปไม่ทั่วถึงแต่ก็คาดว่านี่เป็นการคาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์
ครับ คาดว่า
60% แต่จริงๆแล้วก็ไม่ถึงนะคะ
ไม่ถึง 50%
ไม่ถึงเพราะว่าอยู่ที่ 48 กว่า
ครับ
ในช่วงเวลาก่อนการเลือกตั้งก็ได้มีข่าวสารเกี่ยวกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบแล้วก็ไม่ปรากฏว่าการไม่มีการกระทำผิดแต่อย่างใดสำหรับผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก็คาดว่าน่าจะเสร็จในช่วงเย็นๆแต่ก็เสร็จรู้สึกก็จะประมาณทุ่ม
ครับ 1 ทุ่ม
ไม่เกินได้สาผลคะแนนแล้วซึ่งผลคะแนนนะคะก็มีดังนี้ค่ะผู้สมัครหมายเลข1นายศักดาศรีวิริยะไพบูลย์ได้คะแนนไป
ครับ
23,508 คะแนนผู้สมัครหมายเลข2นายวิชัยคำพิทักษ์ได้ 2,374 คะแนนผู้สมัครหมายเลข3นายชัยพัฒน์เศรษฐยุกานนท์ได้คะแนน 25,889 คะแนนส่วนผู้สมัครหมายเลข4นะคะนายพงษ์ชินศักดิ์พลายดวงได้ 2,475 คะแนนค่ะซึ่งผลการนับคะแนนก็ทำให้หมายเลข3นะคะนายชัยพัฒน์เศรษฐยุกานนท์ก็ชนะหมายเลข1ไปเพียง
ครับ
2,381 คะแนนเท่านั้นจากการสำรวจคะแนนอย่างละเอียดก็พบว่านายชัยพัฒน์เนี่ยเอาชนะนายศักดาได้จากคะแนนในเขตอำเภอเมืองราว 4,000 คะแนนแต่ว่าอำเภอรอบนอกเนี่ย
ครับ แพ้หมด
ก็จะเป็นคะแนนนำของเบอร์ 1หมดเลย
นายศักดา
นะคะ
นะครับคือไม่ความรอบนอกในนายศักดาเบอร์1นำมาแต่ว่ามาเบอร์3มาชนะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมือง
นำหมดเลยเพราะในเมือง 4,000 กว่าคะแนน
ครับ
นะคะก็เลยทำให้ได้รับ
ได้รับชัยชนะ
คะแนนชนะไปครั้งนี้แต่ว่าผลยังไม่เป็นทางการต้องรอการประกาศผล
ครับ ต้องรอทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
กับการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ถึงมีผู้สมัคร4คนด้วยกันนะครับก็ปรากฏว่านายชัยพัฒน์เศรษฐยุกานนท์ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองในครั้งนี้ก็อยู่เวลาทำงานประมาณสัก8
นะคะ
หรือ 10 เดือนซึ่งไปเพิ่ง10 เดือนประมาณนั้น
10 เดือน10 เดือน ค่ะ
นั่นกับเพราะเป็นการเลือกตั้งซ่อมแทนอาจารย์พรพจน์สมาชิกวุฒิสภาที่ได้เสียชีวิตไป
ที่เสียชีวิตไป ค่ะ
นะครับ
มีคะแนนนำอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นว่าที่สว อยากจะสอบถามความรู้สึกของท่านชัยพัฒน์หน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวระนองที่ เขาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับครับผม มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับความเมตตาได้รับความกรุณาจากพ่อแม่พี่น้องเลือกกับผมเข้าไปรับใช้ พ่อแม่พี่น้องชาวระนองครับผมมีความตั้งใจ นะครับมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานในฐานะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจะทำงานเพื่อชาวระนองเพื่อศักดิ์เพื่อศรีชาวระนองครับขอบคุณครับ ในส่วนของหน้าที่ของวุฒิสภา มีหน้าที่หลายอย่างด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ หน้าที่ของการกลั่นกรองกฎหมายที่สำคัญนะครับ หน้าที่ในการที่จะแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนนะครับของชาวระนอง ซึ่งเราเองเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม เรามีทรัพยากรธรรมชาติที่พร้อมนะครับที่จะพัฒนาเพื่อที่จะเป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวให้เดินทางมายังจากจังหวัดระนอง วันนี้สิ่งต่างๆนี้นะครับรอพร้อมที่จะพัฒนาพร้อมๆกับชาวระนอง ผมเองในหน้าที่นะครับที่ได้รับผิดชอบจะพยายามทำด้วยเต็มความสามารถด้วยความเต็มใจนะครับ และจะทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของคะแนนที่ออกมาเราเห็นว่าคะแนนของคุณชัยพัฒน์เนี่ยจะได้ในโซนในเมืองเยอะ
ครับ
ในโซนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะสูสีหรือว่าบางเขตก็อาจจะมีคะแนนที่ตามหมายเลข1อยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้ พอจะบอกอะไรตรงนี้ได้ไหมฮะ
ในส่วนของคะแนนที่ออกมาก็คือในเมืองนี้ผมได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวเขตอำเภอเมืองค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าผมอยู่ในเขตอำเภอเมือง แต่ด้วยความที่ผมเองนั้นในพื้นที่ของอำเภอกาบบุรี ละอุ่นสุขสำราญและกะเปอร์นั้น ผมเองก็ได้มีกิจกรรมนะครับในการที่จะดำเนินการในพื้นที่ และเชื่อว่าในอนาคตนะครับ ผมจะลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาและตั้งใจนะครับที่จะประสานงานในส่วนของพื้นที่ต่างๆ ให้มากขึ้น เนื่องจากว่าในที่คะแนนที่ออกมาก็ชี้ให้ได้ชัดว่าผมนะครับจะต้องเป็นคนที่ต้องทำการบ้าน พบปะผู้นำพบปะ พบกับ ปูชนีบุคคลหรือบุคคลที่สำคัญต่างๆนะครับ ที่อยู่ต่างอำเภอให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วก็ในจริงๆในระยะเวลาที่เหลือในตำแหน่งสวเพียง10 เดือนนะคะหลังจากครบวาระแล้วในอนาคตทางการเมืองค่ะคุณชัยพัฒน์ได้คิดเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของวาระที่เหลือนั้นก็รอครับผมเองก็จะทำงานด้วยความ เต็มที่นะครับในเวลาที่เหลืออยู่นะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ส่วนเวลาที่เหลืออยู่นั้นนะครับ ในระหว่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ขณะนี้นะครับอยู่ในการ ยื่นต่อสภานะครับ เป็นการประชุมร่วมรัฐสภาในการที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญรายมาตรานะครับ ซึ่งได้ผ่านวาระหนึ่งที่1ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สภานะครับจะเปิดวาระพิจารณาในวาระ2 3 ประมาณเดือนสิงหากันยานะครับ ก็หวังนะครับว่าสภาคงจะพิจารณาด้วยความถ้วนถี่ด้วยความถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากขึ้น ผมเองก็มีความตั้งใจว่าถ้าสภาได้ผ่าน ร่างกฎหมายแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ รายมาตราผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อตราเป็นกฎหมายสามารถที่จะสมัครสมาชิกวุฒิสภาได้ ผมยินดีนะครับที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองต่อไปครับ
นั่นคือเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาและก็พี่น้องชาวระนองยังต้องเตรียมตัวในการเลือกตั้งระดับอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาว
ที่จะมาถึง นะ บางริน
เขตเทศบาลบางริน
ค่ะ
นะครับตอนนี้เขายกฐานะเป็นเทศบาลเมืองบางรินแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเลือกตั้งนายก
สมาชิก
เทศมนตรีก็เลือกตั้งสมาชิกเทศบาลกันไม่พร้อมกัน
พร้อมกันเลย ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆก็จะทยอยมาตามลำดับ
ใช่นะคะช่วงนี้
นะครับก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันได้พร้อมเพรียงไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับไหนก็ตามแต่
ค่ะ
นะครับอยู่ที่ ดุลยพินิจของศาลในการพินิจพิจารณาเลือกคนดีมีความรู้มีความสามารถเข้าไปพัฒนาท้องถิ่น
เดี๋ยวมาแลนิดหนึ่งเรื่องการใช้สิทธิ์น้อยวันนะคะว่าผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งซ่อมสวในครั้งนี้ทั้งหมดเนี่ย 122,473 คนแต่ว่าผู้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยมีเพียงแค่
ครับ ครับ
59,393 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
คือผู้มีสิทธิ์ 100,000 กว่า
ใช้แต่ว่าใช้เพียง 50,000 กว่า
ครับ
ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึง 50%
48.49 นะคะ
48.49 นะครับ
ไม่ประสงค์ลงคะแนน 4,157 คนแล้วก็บัตรเสีย900
ครับ
ใบค่ะ
บัตรเสีย900ใบนะครับนั่นคือผลการเลือกตั้งบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา
วุฒิสภา
นะครับเมื่อวันที่ 21 เมษายน
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาของจังหวัดระนองนะครับขอขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชมรายการลาวก้าวชาวบ้านทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ต่างช่องระนองแชนเนล
ค่ะ Channel
จานส้ม IPM ช่อง226นะครับทางสามารถติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี
ค่ะ
8 หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
แล้วก็ช่วงบ่าย 2ถึงบ่าย 3 แล้วก็ตี
ครับ
2ถึงตี 3
แล้วก็สรุปข่าวประจำสัปดาห์ช่วงแบบนี้แหละนะครับในทุกวันอาทิตย์เวลาเดียวกัน
ค่ะ
ก็สามารถติดตามรับชมกันได้ทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม IPM ใครที่ยังไม่มีจานส้มตีไปติดตั้งกันเลย
ไปติดถ้าไม่ติดไม่ได้เห็นไม่ได้แล
ถ้าไม่ติดไม่ได้ดูเราสองคนนะครับไม่ได้ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของระนองบ้านเราเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ตั้งจานส้มตีก็ไปติดตั้งกันได้ตามร้านติดตั้งการรับสัญญาณดาวเทียมทั่วๆไปหรือว่าสามารถติดตั้งกันได้ที่ร้านบุตรอะไรการไฟฟ้าข้างๆระนองแชนเนลเรานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
077822850 นะครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรายการเหล่าข้าวชาวบ้านในช่วงต่อไปครับ
นะคะ ค่ะ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.